เที่ยว
พี่เอดักรอน้องแล้วลูก
พี่เอบอกว่าไงลูก
โอ้
พี่เอก็จะไปด้วย
ยคุยแล้วเหรอลูก
น้องทำอะไรลูก น้องทำอะไร หืม น้องจะไปไหนลูก น้องจะไปไหน น้องจะไปไหนครับ มันจะตกแล้วลูก เอาพี่เอ พี่เอทำอะไรลูก น้อง ไม่ออกไปตรงนั้นนะ ตกนะลูก น้องมันจะตกลูก ทำอะไรลูก หนีแม่เที่ยว เหรอ น้องจะหนีแม่เที่ยว พี่เอบอกว่าไงลูก พี่เอก็จะไปด้วยเลยลูก
ตากแดดแล้วลูกอาบแดด อาบแดดตอนเช้าแล้วลูก
ปีนกำแพงหนีเที่ยวกันใหญ่เลย
ใช่เหรอโอ้ยเก่งจัง
ใช่ไหมลูก พี่เอจะไปไหนลูก
อาบแดดมันอุ่นใช่ไหมลูก
พี่เอตามน้องไปเหรอลูกอะ
อุ่นไหม
ลูกอะ
อุ่นไหมลูก
พี่เอจะตามน้อง น้องไปไหนแล้วเนี่ย น้องโอ้โหน้อง ทำไมขึ้นไปสูงแบบนั้นนะลูก ลงมาเลย ลงมาได้ไหม ลงมาได้ไหมลูก ลงมาลูก น้องลงมา ลงมาเลย คนเก่งนะ ไปไหนอีกอะ โอ้ย สูงมากนะลูก สูงจังเลย เอา น้ำหวาน น้ำหวาน จะเอ๋น้องหน่อย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โอ้ย ตัวเมียเก่งทุกคน ตัวเมียปีนเก่ง นี่ใครเนี่ย พี่เอมาดักรอน้องเหรอพี่เอดักรอน้องแล้วลูก โอ้ยคุยแล้วเหรอลูก ตากแดดแล้วลูกอาบแดด อาบแดดตอนเช้าแล้วลูก ใช่เหรอโอ้ยเก่งจัง อาบแดดมันอุ่นใช่ไหมลูก อุ่นไหม อุ่นไหมลูก